สีขนแมวบอกนิสัย สูงวัยคนไหนเป็นทาสแมวยกมือขึ้นค่ะ บอกนิสัยน้องแมวด้วยสีขนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ แมวส้มนะคะจะมีนิสัย friendly ขี้เล่น เป็นมิตร และเป็นตัวตึง 80% เป็นตัวผู้ ใจกล้า ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ แมวสลิดนิสัยดีค่อนข้างเชื่อง ฉลาด ไหวพริบดี แมวลายเสือมีความซุกซนแต่ว่าขี้เล่น ชอบล่าเหยื่อมาก แถมยังอ่อนโยน ไม่ดุร้ายด้วยค่ะ แมววิเชียรมาศตัวนี้ฉลาดเป็นกรด แถมยังเป็นมิตรติดเจ้าของมากๆค่ะ แมวดำ เจ้าแมวขี้อ้อนมากที่สุดในบรรดาแมวทั้งหมด ฉลาดหัวไว เรียนรู้เร็วสุดๆ แมวขาว นิสัยเรียบร้อยและสงบเสงี่ยม ฉลาดที่สำคัญนะคะ เข้ากับคนได้ง่ายมาก แมวสามสี เป็นแมวที่ช่างพูด ช่างคุย ชอบส่งเสียงร้อง แต่มีนิสัยเอาแต่ใจ ชอบใช้เวลาอยู่กับเจ้าของ หรือว่าติดเจ้าของมากๆนั่นเองค่ะ แมวลายเปรอะดื้อแต่ก็แฝงความขี้อ้อน มีความมั่นใจสูง และรักอิสระ แมวลายวัว ลายนี้จะไม่ค่อยเห็นกันนะคะ แต่นิสัยโลกส่วนตัวสูง อ่อนโยน เป็นแมวสุขุมนิ่งๆ ฉลาดสุดๆ แมวสีสวาดเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ฉลาด เป็นเพื่อนที่ดีกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ สุดๆ ไปเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ชาวสูงวัยเลี้ยงแมวแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาอวดกันนะคะ